การศึกษาแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น จากจันทึกสู่ปากช่องท่องเขาใหญ่ เมื่อปีพุทธศักราช 2430 บ้านปากช่องขึ้นกับตำบลขนงพระ อำเภอจันทึก จังหวัดนครราชสีมา ต่อมาปีพุทธศักราช 2434 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 มีพระราชประสงค์ให้ก่อสร้างทางรถไฟสายแรก กรุงเทพนครราชสีมา สร้างทางผ่านกลางหมู่บ้าน จำเป็นต้องระเบิดภูเขาเพื่อวางทางรถไฟ จึงทำให้หมู่บ้านถูกระเบิดหินทำทางรถไฟเป็นช่อง จึงเรียกว่าบ้านปากช่อง ปากช่องเป็นอำเภอหนึ่ง ทางตะวันตกเฉียงใต้ของจังหวัดนครราชสีมา เป็นอำเภอแรกสุดของการเดินทางจากถนนมิตรภาพสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในเขตอำเภอปากช่องมีแหล่งประวัติศาสตร์ที่สำคัญหลายแห่งด้วยกัน ดังนี้ วัดซับมืด ถ้ำซับมืดถูกพบในปีพุทธศักราช 2478 โดยเริ่มแรกนั้น ชาวบ้านได้บุกเบิกพื้นที่เพื่อทำการเกษตร ได้พบถ้ำที่มีความมืดครึ้มตลอดทั้งวัน มีน้ำซับหรือน้ำผุดออกมาจากแอ่งหิน ชาวบ้านที่มาทำไร่ได้อาศัยใช้สอยดื่มกิน จึงเรียกบริเวณนี้ว่าถ้ำซับมืด จากนั้นในปีพุทธศักราช 2480 หลวงปู่ศิลาอิสริโก ซึ่งเป็นศิษย์อาวุโสรูปหนึ่งของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต วัดป่าโพ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ได้เดินทางธุดงค์มายังปากช่อง แล้วได้พบถ้ำซับมืด จึงหยุดพักปักกลดและบำเพ็ญภาวนาอยู่ที่ถ้ำแห่งนี้ ต่อมาชาวบ้านเกิดความศรัทธา จึงได้นิมนต์ท่านมาอยู่จำพรรษา ถวายที่ดินให้เป็นที่พักสงฆ์ และช่วยกันปรับปรุงถ้ำให้เป็นที่อยู่จำพรรษา กระทั่งปีพุทธศักราช 2498 พระครูญาณโสภิต วัดป่าสูงเนิน อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา พระอาจารย์ใหญ่ของหลวงพ่อศรีลาอิสริโก หลวงพ่อทาจารุธัมโม หลวงพ่อสุพินประภัสโร หลวงพ่อสุภีสุสัญญโม ได้มาอยู่จำพรรษาอบรมชาวบ้าน และพัฒนาวัดเรื่อยมา ปัจจุบันวัดมีพื้นที่ 50 ไร่ ทิศเหนือจดภูเขา ทิศใต้จดภูเขา ทิศตะวันออกจดไร่ชาวบ้าน และทิศตะวันตกจดภูเขา ภายในวัดจะมีเจดีย์เก้ายอด หรือเจดีย์พุทธญาณมุนี รัตนาจารุธรรมานุสรณ์ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมธาตุ พระอัฐิธาตุ และรูปเหมือนของหลวงปู่ทา หลวงปู่มี หลวงปู่มั่น หลวงปู่เสา ให้พุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคล แหล่งเรียนรู้สถานีรถไฟจันทึก สถานีรถไฟจันทึก ตั้งอยู่ที่ตำบลจันทึก อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา อยู่ห่างจากสถานีรถไฟกรุงเทพมหานคร เป็นระยะทาง 196 กิโลเมตร ทางรถไฟสร้างขึ้นในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2443 จากนครราชสีมาถึงกรุงเทพมหานคร เมื่อในราวปีพุทธศักราช 2508 มีการก่อสร้างเขื่อนลำตะคอง จึงได้มีการอพยพหมู่บ้านขึ้นมาทางฝั่งจันทึก บ้านป่าไผ่ บ้านหนองกระทุ่ม คลองไผ่ อำเภอสีคิ้ว และส่งผลให้ต้องสร้างเส้นทางรถไฟใหม่ขึ้นทดแทน คือสถานีจันทึก และสถานีคลองขนานจิต จึงได้ใช้เส้นทางใหม่ในปีพุทธศักราช 2510 จนถึงปัจจุบัน สะพานเขียว สะพานแห่งประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่สอง ใกล้กับสถานีรถไฟบ้านซับม่วง อยู่ในค่ายทหารกองเกียกกายซับม่วง ตำบลจันทึก อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2485 โดยทหารญี่ปุ่นได้เข้ามาสร้างไว้เพื่อขนถ่ายเสบียงและอาวุธ ที่จะเดินทางจากสระบุรีไปนครราชสีมา ครั้งเมื่อสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรการดำเนินงานโครงการทหารพันธุ์ดี กรมพลาธิการทหารบก เสด็จสะพานเขียว ทรงยืนทอดพระเนตรปลาเสือตอ แหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง โครงการทหารพันธุ์ดี กรมพลาธิการทหารบก ได้เข้าร่วมโครงการทหารพันธุ์ดี ในปีพุทธศักราช 2562 เพื่อสนองพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยจัดตั้งโครงการทหารพันธุ์ดี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อผลิตทหารพันธุ์ดี ผลิตเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพ สามารถเก็บเมล็ดปลูกต่อได้ และขยายผลออกสู่ประชาชนรอบค่าย กรมพลาธิการทหารบกได้มุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาปฏิบัติภารกิจของโครงการทหารพันธุ์ดี ให้บรรลุตามพระราชประสงค์ นอกจากนี้ยังได้ขยายผลสู่ประชาชนรอบค่าย ภายใต้โครงการทหารพันธุ์ดี ชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย ซึ่งมีราษฎรเข้าร่วมโครงการจำนวน2หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่บ้านท่างอย และหมู่บ้านซับม่วง โดยกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักไปปลูกเพื่อลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ พืชผักที่เหลือจากการรับประทาน ได้นำไปแบ่งให้กับเพื่อนบ้าน และจำหน่ายเป็นรายได้เสริมของครอบครัว โครงการทหารพันธุ์ดี กรมพลาธิการได้ตั้งร้านจำหน่ายผลผลิตของโครงการ และผลผลิตของประชาชนที่เข้าร่วมโครงการที่บริเวณหน้าค่าย เพื่อเป็นการสนับสนุนประชาชนที่เข้าร่วมโครงการ และช่วยเหลือประชาชนรอบค่าย ให้ได้รับประทานผักปลอดภัยราคาถูก วัดคีรีวัน วัดคีรีวัน เดิมชื่อ วัดบ้านปากช่อง ตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2477 ได้รับพระราชทานวิสงคามสีมา เมื่อปีพุทธศักราช 2484 แต่เดิมเป็นสำนักสงฆ์ที่ตั้งอยู่ระหว่างช่วงเขาดงพญาไฟ ครั้นต่อมาได้มีการจับจองที่ดินกันมากขึ้น จึงมีการยกที่ดินให้เป็นที่พำนักสงฆ์ขึ้น เพื่อสะดวกในการทำบุญ วัดได้สร้างถาวรวัตถุตามลำดับ โดยมีพระคณาจารย์จากถิ่นต่างๆ ธุดงค์มาบ้าง และมาเยี่ยมบ้าง แล้วเข้าพักอาศัยอยู่ชั่วคราว เพื่อมาอบรมศีลธรรมแก่ญาติโยม หรือมารักษาปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บแก่ญาติโยมบ้าง ตามที่ญาติโยมได้อาราธนานิมนต์มา จนปีพุทธศักราช 2480 มีพระภิกษุสามเณรมาอยู่จำพรรษามากขึ้น ชาวบ้านได้นิมนต์พระอาจารย์มน หรือท่านพระครูวิมลคีรีเขต จากจังหวัดร้อยเอ็ด มาอยู่จำพรรษา มีการปลูกสร้างกุฏิสงฆ์ขึ้นตามที่เห็นอยู่ณขณะนี้ ตลอดถึงสร้างอุโบสถไม้ขึ้นอีกหนึ่งหลัง ครอบครัวนายผิวและนางผง ได้มีจิตศรัทธายกให้เป็นที่ธรณีสงฆ์เนื้อที่ 14 ไร่ 1 งาน 326 ตารางวา วัดได้รับพระราชทานวิสงคามสีมา ครั้งหลังเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2562 อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เป็นผืนป่ามรดกโลก ดินแดนสวรรค์แห่งนักท่องไพร บ้านหลังใหญ่ของสัตว์ป่า เป็นอุทยานแห่งชาติแห่งแรกของไทย จัดตั้งขึ้นตั้งแต่วันที่ 18 กันยายน พุทธศักราช 2505 เป็นแห่งหนึ่งในพื้นที่มรดกโลกทางธรรมชาติ ที่มีเทือกเขาที่สลับซับซ้อนกัน อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นั้น ครอบคลุม 4 จังหวัดด้วยกัน ได้แก่ จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระบุรี และนครราชสีมา โดยอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นั้น จะกินพื้นที่ของจังหวัดปราจีนบุรีมากที่สุด บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีผู้คนมากราบไหว้ขอพรไม่ขาดสาย นั่นคือศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ ความเป็นมาของเจ้าพ่อเขาใหญ่นั้น มีประวัติเรื่องเล่ากันมาว่า เดิมชื่อศาลปลัดจาง ตั้งอยู่ในป่าแถบวังหนองงูเหลือม จังหวัดนครนายก ต่อมายุคจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ มีโครงการตัดถนนสายหลักด้านอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เพื่อเชื่อมต่อในพื้นที่ 3 จังหวัด จึงทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณปลัดจาง ไปประดิษฐานณศาลใหม่ คือริมถนนธนรัตน์ กิโลเมตรที่ 23 ใกล้ด่านเก็บค่าธรรมเนียมในปัจจุบัน มอหลักหิน มอหลักหิน เป็นสถานที่ประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งที่มีความสำคัญของการรถไฟ ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 5 ตำบลกลางดง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันที่ 9 มีนาคม พุทธศักราช 2434 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานพระบรมราชานุมัติ ให้กระทรวงโยธาธิการว่าจ้าง มิสเตอร์จี มูเรย์ แคมเบล สร้างทางรถไฟหลวงจากกรุงเทพมหานครถึงนครราชสีมาเป็นสายแรก แต่เมื่อการก่อสร้างมาถึงบริเวณสถานีรถไฟกลางดง ช่วงหลักกิโลเมตรที่ 160.03 การสร้างรางรถไฟบริเวณนี้เป็นป่าดงดิบ มีไข้ป่าประกอบกับความเชื่อต่างๆ เมื่อผ่านดงพญาไฟ คนงานวิศวกรต้องสังเวยชีวิตไปมากมาย เมื่อไปตัดต้นไม้ต้นใหญ่ๆ จึงต้องทำพิธีอัญเชิญตราแผ่นดินไปประทับตามต้นไม้ที่จะโค่น และจากปัญหาตรงนี้เอง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงได้เสด็จไปทอดพระเนตรและลงเดินเท้าที่ปลายรางรถไฟที่จะสร้างไปถึงที่นั่น เมื่อวันที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2441 ซึ่งก็ได้แก่บริเวณมอหลักหินนี่เอง